ตอนนี้นะครับขบวนรถ ด่วนพิเศษนะครับที่ 43 เป็นรถนั่งปรับอากาศทั้งขบวนนะครับต้นทางกรุงเทพ ปลายทางสุราษฎร์ธานีนะครับ กำลังจะเข้าจอดที่สถานีรถไฟบ้านโป่งในชานชาลาที่ 1 โดยมีขบวนธรรมดาที่ 252 ให้ทางอยู่ที่ช่องทางชานชาลาที่ 2 ของสถานีรถไฟบ้านโป่ง สำหรับขบวนด่วนพิเศษ 43 นะครับเป็นรถนั่งปรับอากาศทั้งขบวนนะครับ ท่านสามารถ ซื้อตั๋วเดินทาง ไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ครับไม่ว่าจะไปท่องเที่ยวหรือว่าไปเยี่ยมญาติ ก็สามารถที่จะ ซื้อตั๋วโดยสารได้ที่สถานีรถไฟบ้านโป่งหรือว่าสามารถจองตั๋วที่สถานีรถไฟใกล้บ้านท่านได้ทุกที่นะครับ นี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะเนื่องจากอิทธิพลพายุ โฮนาเบนะฮะ
เป็นที่บ้านโป่งสถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่สถานีบ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เรียบร้อยนะครับเอารถเส้นรถ ด่วนพิเศษตามความขาดชั้น2ไป43นะครับต้นทางกรุงเทพต้นปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ รถที่252นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งที่สถานี ลงทาง